สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้มาติดตั้งระบบน้ำสปริงเกอร์ให้กับเรือนเพาะชำแต่ว่าบ่แม่นเรือนเพาะชำดอกเป็นหม่องปลูกผักนะครับหม่องปลูกผักเนี่ยเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ใครมีผักมีหยังก็เอามาปลูกเนาะอยู่ หลังอบต.เป็นสวนครัวย่อมๆนะครับ โครงการ ลดรายจ่ายช่วงหมูแพง นะครับก็ได้ทำการติดตั้งสปริงเกอร์เนาะนะครับ สปริงเกอร์แต่ละตัวนะครับติดตั้งต่อใส่กันเลยแล้วก็ ต่อเข้ากับท่อเมนน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำประปาของอบต.เนาะนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยพี่น้องนะครับเป็นสปริงเกอร์1 2 3 4สปริงเกอร์8ตัวนะครับ สำหรับบล็อกปลูกผัก8ร่อง8บล็อกเนาะบล็อกละตัวละตัว ที่จริงตั้งกลางก็ได้นะมันสิเวียงถึงนะครับแต่อันนี้ เพื่อให้มันได้น้ำเต็มที่ว่าซั่นนะครับก็มีการทยอยนำผักมาปลูกแน่แล้วล่ะเริ่มมาย่องมาแยงอยู่ นะครับเป็นพนักงานท่านใดมีกาผักมีหยัง ก็อยากปลูกไว้จะกินก็มาปลูกเนาะก็ยังว่างอยู่นะครับเริ่มทยอยเขามาปลูกแล้วผู้สนใจเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาเบิ่งระบบน้ำนะครับว่าการเวียงของสปริงเกอร์ดีบ่นะครับหมุนบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่นะครับต่อจากนี้แหละนะ ต่อมาแบบนี้เนาะ มันจะ ไปหาท่อเมนนะครับท่อเมนน้ำใหญ่ มากับมีเห็ดกอกไว้นะเพื่อสปริงเกอร์บ่หมุนเขาก็ได้ใส่สายยางสีด นี่นะครับต่อแยกนะแยกเป็นสองทาง ครับแยกเป็นสองทาง ทางขวาทางซ้ายกับทางขวา นะครับแยกเป็นสองทางเลยนะครับปลูกในโรงเรือนมาเลยเดือนหน้าฮ้อนก็ปลูกได้พี่น้องนะครับ เพราะว่ามีแสลมพรางแสงนะครับปลูกผัก เอามาเบิ่งฟังทางขวากันพี่น้องนะครับ จะหมุนแห้งส่ำใด อันนี้มีวาล์วความเรียบร้อยเนาะน้ำปล่อยมาแล้วนะครับ เปิดวาล์ว เอาเบิ่งดูบัด นะครับมา หมุนวับวับวับเอา มันคือบ่หมุนแสดงว่า มีปัญหาที่หัวสปริงเกอร์ นะครับอาจจะเป็นเขาเจาะร่องน้ำบ่ดีหรือบ่ยังบ่จัก นะครับเอามาเบิ่งเนี่ยมันบ่หมุน <laughs> นี่บ่หมุนเลยพี่น้องนี่ นะครับอาจจะโอ้โอ้โอ้หมุนแล้วหมุนแล้วเปียกบัดนี้ เอาอยู่วิจากับหมุนแต่ว่าสามอันนั้นหมุนเนาะ วับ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 นี่นะครับ แรงน้ำเนี่ยเป็นแรงน้ำที่ปล่อยจากถังโอ้ เป็นถังน้ำถังสูง 4,000 ลิตร ถังละ 1,000 ลิตรนะครับ 4,000 ลิตร4ถังนะครับ มาตามท่อเมนนะครับแห้งน้ำก็จังซี่ละ แต่ว่าหัวซุ้มนั้นหมุนหัวแรกเนี่ยก็น้ำแห้งอยู่แต่บ่หมุน คือว่าน่าจะมีปัญหาที่ร่องของสปริงเกอร์โอ้โอ้โอ้ เปียกๆนะครับอาจจะมีปัญหาที่ร่องของกัน โอ้โอ้โอ้ นะครับอ่ะสามหัวหมุนเนาะพี่น้องละนะครับ ระบบน้ำอ่ะ เดี๋ยวลองเทือละขังถึงโอ้เปียก เอามาลองเมื่อขางนี่บัดนะครับขางนี่สิหมุนจากหัวป่ะ อ่ะนี่ก็ใส่ว่าวไว้คือกันนะครับพี่น้อง เอามานี่มาลองข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าหันลองข้างนี้ หัวนี่บ่หมุนเนาะ หัวนี่บ่หมุนนะครับ แต่ว่าซุมนั้นหมุนนะครับ หัวนี่บ่หมุน เอามาลองข้างนี้ หัวว่าภายในสี่หัวนี่ จะมีหัวใดบ่หมุนเนี่ย อ่ะ ลองเลยนะครับ ใส่วาล์วคือกันตัวนี้ก็ได้ อ้าว โทษ โทษ เอาหัวแรกหมุนพี่น้อง โอ้ เปียก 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 หัวแรกหมุน หัวที่สองหมุน หัวที่สาม ตัวนั้นบ่หมุนพี่น้อง ตัวนั้นบ่หมุน เนาะ ตัวนี้ก็บ่อยากหมุนแล้วบัดนี้ ที่แรกวับวับอยู่ ดากเปียก ตัวนี้บ่หมุน นะฮะ พี่น้องเห็นบ่ บ่หมุนเลย แต่ตัวนี้หมุนดีนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ถอดหัวสปริงเกอร์ไปจัดการลองใหม่ มันอาจจะคาเศษพลาสติกหรือคาหยังก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวจะได้แก้ใหม่นะครับ สามตัวบ่หมุน แต่ตัวสุดท้ายหมุนนะครับ พี่น้องไปเบิ่งนะครับ น้ำ ความแรงของน้ำถือว่าใช้ได้นะครับ ความแรงของน้ำใช้ได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นปล่อยจากถัง 4,000 ลิตร อยู่ถังสูงนะครับ ปล่อยมา นี่หัวนี่หมุนพี่น้องนี่นะครับ วับวับเลย พี่น้องเห็นบ่นี่ ถือว่าโอเค หัวนี่เนาะ แต่ว่าตัวกลางบ่หมุน ตัวกลางสองตัวบ่หมุน แต่ว่าตัวแรกพุ่นผัดหมุนนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันแห้งจนเกินไปบ่ แม่นบ่ บางเทื่อหัวสปริงเกอร์ใหม่นะครับพี่น้อง การตัดแต่งขอบพลาสติกขอบ ไอ้นั่นไอ้นี่อาจจะบ่เรียบปานใดนะครับ หรือว่ามันแห้งบ่ คันแห้งแล้วเขาเปิดสองข้างพร้อมกันบ่รู้บ่นี่นะครับ เปิดสองข้างพร้อมกันบ่รู้ สิเป็นจังได อ่ะ สองข้างไปเลย อ่ะ เปิดสองข้าง อ่ะ ตัวนี้แสดงว่าหมุน หมุนอยู่ แต่หมุนค่อยนะครับ นะ ตัวนี้หมุนเนี่ย ตัวกลางหมุนนะครับ มีตัวนี้บ่หมุนตัวเดียวนะครับ ตัวนี้สามตัวนี่หมุนไปเลยนะครับ สามตัวหมุนเบิด มีตัวนี้บ่หมุน ตัวนั้นก็บ่หมุนเนาะ ตัวนี้บ่หมุนเนี่ย เปิดพร้อมกันก็น้ำก็สิบ่แห้งปานใดเนาะ เพราะว่ามันแบ่งกันไปนะครับ ตัวนั้นก็บ่หมุน มันก็มีแต่ตัวบ่หมุนแค่นั้น ฝั่งนี้บ่หมุนอยู่ตัวเดียวนะครับ บ่หมุนอยู่ตัวเดียว ฝั่งทางขวามือบ่หมุนอยู่ตัวเดียว ฝั่งอยู่ทางซ้ายมือนี่บ่หมุนสองตัว คือล็อกกลางนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ตรงนี้บ่ได้โทษแรงน้ำนะครับ แรงน้ำ แรงดันน้ำใช้ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามาโทษตรงที่ไอ้หัวสปริงเกอร์อาจจะบ่ดีปานใด นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ คันเฮาจับหมุนอยู่ เข้าหมุนเข้าเดียวก็เซา แสดงว่าหัวมันบ่อยากดีปานใดเนาะ คันยังแก้บ่ได้อยู่ ก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวแบบใหม่นะครับ นี่ตัวนี้ก็น้ำค่อยๆ มันยังหมุนนี่ นี่ตัวนี้น้ำค่อยๆ มันยังวับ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 ให้เห็น ตัวนั้นบ่หมุน เดี๋ยวสิ จัดการมาเปลี่ยนใหม่เนาะ เพื่อสิให้ได้หดผักเขาได้เต็มที่บัดนี้ เป็นแปลงผักในโรงเรือนนะครับพี่น้อง ปลูกหน้าฮ้อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามีสแลมพรางแสงนะ ผู้ใดมีผักก็เอาทยอยมาปลูกบัดนี้นะครับ เป็นแปลงปลูกผัก ที่แรกว่าจะเฮ็ดเรือนเพาะชำละ แต่ว่าช่วงยังบ่ทันมีต้นไม้ เฮาก็ปลูกผักถ่า อ่ะ ปิดพี่น้อง โอ้ เปียก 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 อ่ะ จากการทดสอบระบบน้ำก็ คันมันหมุนพร้อมกันทั้งเบิดก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าก็มีบางหัวหมุนแน่ บางหัวบ่หมุนนะครับ อ่ะ ระบบน้ำนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบระบบน้ำสปริงเกอร์อยู่ในแปลงเรือนเพาะชำว่าซั่นว่า อ่ะ เมื่อติดแล้วก็ทดสอบ ใช้ได้บ่ใช้ได้ก็จะสิแจ้งเพิ่นไปอีกเทื่อนึงบัดนี้ อันนี้พอเปลี่ยน เปลี่ยน อันนี้พอถิ่ม ถิ่ม ซื้อใหม่เนาะนะครับ เฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกจั่งซี้ล่ะ มีผักมีหยังก็ปลูก นี่เพิ่นจะใช้ทุ่งปลูกหมากไอ้ ปลูกผักคะน้ากำลังใหญ่ เท่านี้ก็ผู้มีหมากพริกมะเขือ มีผักหยังก็มาปลูกนะ เดี๋ยวจะปลูกให้เต็มเนาะ สามแปลงยังบ่ทันปลูกหยังอยู่นะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ